ไปต่อกันที่เรื่องของการเข้ามาดูแลผู้ฝากเงินนะคะของทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากของฝั่งสหรัฐนะคะว่าแบกรับต้นทุนไปมากน้อยแค่ไหนล่าสุดนะคะมีข้อมูลจากทาง Bloomberg ค่ะรายงานว่าจริงๆมีแหล่งข่าววงในที่ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากของสหรัฐหรือว่าตัว FDIC นะคะ Federal Deposit Insurance Corp เนี่ยเขาแบกรับต้นทุนของการที่ธนาคารพาณิชย์ล่มไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์คือนับย้อนไปก็คือช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่2ของเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะมูลค่าสูงถึงเกือบ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งประเด็นนี้ก็ทำให้ทาง FDIC เองต้องเร่งหาทางที่จะจัดการภาระเหล่านี้นะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นก็คือผลักภาระเหล่านี้ไปให้กับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ช่วยแบกนั่นเองนะคะรายงานนี้ระบุค่ะว่าหน่วยงานของทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากของฝั่งสหรัฐเนี่ยมีแผนที่จะนำเสนอนะคะสิ่งที่เรียกว่าเป็นการประเมินแบบพิเศษเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะเพื่อจะสร้างกองทุนประกันเงินฝากมูลค่า 128,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นหลังจากการล่มสลายของทางธนาคาร Silicon Valley แล้วก็ทางด้านของ Signature Bank ด้วยท่ามกลางการออกมาเรียกร้องจากหลายฝ่ายว่าให้ช่วยเหลือแล้วก็อุ้มธนาคารขนาดเล็กนะคะโดยรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ FDIC เนี่ยกำลังหาทางจะกำจัดความตึงเครียดของธนาคารขนาดเล็กในท้องถิ่นด้วยการให้แบงก์พาณิชย์ขนาดใหญ่เนี่ยเข้ามามีส่วนแบกรับค่าใช้จ่ายที่ FDIC กำหนดไว้ซึ่งหลายฝ่ายก็มองนะคะว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาอะไรนักนะคะของทางแบงก์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan Chase Bank of America หรือว่า Wells Fargo เหมือนที่เราเห็นนะคะ 11 แบงก์ที่ใส่เงินเข้าไปให้กับ First Republic ในช่วงที่มีปัญหาสภาพคล่องอย่างไรก็ตามค่ะการพูดคุยเพื่อกำหนดขนาดแล้วก็ระยะเวลาของการประเมินนั้นยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองและแผนการพึ่งพาธนาคารขนาดใหญ่อย่างหนักก็ถูกมองว่าน่าจะเป็นทางออกที่ถูกใจการเมืองที่สุดอย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เขาก็กำลังนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งในรอบใหม่ปีหน้าด้วยซึ่งก็แน่นอนละค่ะไม่มีใครอยากจะให้ถูกประชาชนกล่าวหาว่านำเงินภาษีมาอุ้มแบงก์นั่นเองนะคะด้านตัวแทนของทาง FDIC เองนะคะหรือแม้แต่ JP Morgan แล้วก็ Bank of America รวมถึง Wells Fargo ที่ถูกอ้างถึงในรายงานของ Bloomberg นั้นปฏิเสธที่จะให้ข้อคิดเห็นนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ